เด้อพูดเออ
คุณเด้ เขาคือน้ำนองพี่
สวัสดีพี่น้องพ้องฝ่ายสุขสุขคนสมองสุบอนกันแล้วกัน กับบรรยากาศยามมื้อเช้าสบายสบาย
ลงไปเล่นน้ำเพราะว่าคือน้ำมัน ลอยน้ำบ่เป็น
แม่ก็คือล่ำโลก
เก็บทิ้ง
ปีใดเฮามาก็มานั่งคุกอยู่ครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ปัญญาไปเล่นน้ำน้ำเขา
อันที่จริงถามว่าอยากลงบ่ เฮาเป็นคนแบบว่า ผิวเจ้าของบ่ถือกับสภาพน้ำจังซี่
อุ้ยน้ำนี่งามเลยนี่
งามอยู่ วัดน้ำ
ให้ก็แพ้
เออ
อยู่ในเมือง
กินข้าวกินปลานะครับเมื่อคืนใครออกกำลังกายเหนื่อยมากนะครับ
แต่เมื่อคืนเนี่ยส่วนใหญ่คนเราก็จะกินแต่ปลาหลัดขีกเยอะ
ผมแอบฟังอยู่ข้างห้องนะครับตรงหน้าต่างนะรู้ไหมอ่ะ
รู้ว่า
รักนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ฉันรู้อยู่ว่าคุณรักฉันน่ะ
ไปบิณฑบาตหรือยัง
จะให้เดียวฉันไปซี่กลางน้ำเลย
ไปบิณฑบาตหรือยัง
อย่ามาหือนะผักหวานที่กินอยู่เนี่ยฉันไปบิณฑบาตมาเมื่อเช้านะ
ทำไมไม่ปลุก
อ๋อ อันนี้ องค์นี้เลิกตั้งแต่จะบาท องค์นี้ติด
ทำไมไม่ปลุกเจ้าอาวาสไปด้วย
ไม่รู้ล่ะ นกต้องไปเลี้ยงสัตว์
อยากมีลูก เมื่อเธอหมดใจ อยู่ต่อไปก็มีแต่ฉัน
ใครอยากมีลูก
เจ็บครั้งนี้ที่เธอก็จำ ไม่ต้องพยายามซ้ำเติมหัวใจ เจ็บครั้งนี้คงต้องเจ็บเป็นครั้งสุดท้า เพราะฉันนั้นทนไม่ได้ ยอมเสียใจดีกว่ารักคนใจร้ายอย่างเธอ
กำลังเก๊กสวยด้วยพี่น้องเก๊กสกอต
กำลังคิดว่าจะเป็นนางเอกมิวสิก
เออเมื่อคืนบุรุษว่าพระเอกฉันจะคน ฉันกำลังคืดอยู่นี่
พระเอกไปเรียนใหม่อันบ่
เออพระเอกไปเรียนใหม่ นั่งถ่ายวิดีโออยู่
ครับสวัสดีครับ เพิ่งตื่นนะครับ กินข้าวกินปลากันหรือยัง
อัดอีกสัก2-3 ดอกไหม อัดเหล้าอีก2-3แก้วไหม
เสียงดีอยู่นะนี่ เสียงดีอยู่นะ เสียงหนูอ่ะดีอยู่
แม่ก็โชว์ว่าเสียงดีอยู่
ด้วยร้องด้วย
เออ
เอาแล้วทำไมเอาเสียงสดตัวเองอ่ะ
น่าจะไม่ได้
ถ้าเสียงสดมันจะสมเพศ สมเพศเสียงตัวเอง
ไม่ลองได้อยู่
ไม่ปลุกพี่เขามากินข้าว
ไม่สดแล้ว
ไม่ไร
ไม่มีสัญญาณไลฟ์สดไม่ได้
น้ำตาไหล ยาวเจ้าบอกว่าเขาเลิกกันซะ น้องว่าขา มัน ลอย
ผัวกับเมียนางคู่กันพี่น้อง
เก็บเอาไว้
นางเอกมิว อีนึงก็เป็นนางเอกมิวสิกกินไป
ไป ใส่ อยู่กับไอ้จะเข้าได้บ่ หากเจ้าเบิ่ง หัวใจว่ามีความหมายกับเจ้าบ่นาง ที่ไอ้คือใครห่างหันแม่นเงาย้อนที่โลตี
โซดาบักนาวกัน
ท่าน อาจบัดสีดีว่าไป โซดากับบักน้ำจะเส้นน้ำเพิง มันบ่มีให้กินเลยล่ะ
หัวใจ น้ำตาไหลใจ